เราสร้างแบรนด์มาเพื่อที่จะไม่ใช่แค่ขายสินค้าอยู่แล้ว แต่ต้องการที่จะขยายผลกระทบเชิงบวกใช่ไหมคะ ด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่ง Content เนี่ยในช่วงแรกก่อนที่เราจะ launch product เนี่ยเราก็มีการปล่อย Content ที่สนับสนุนด้านสิ่งแวดล้อม จะมีการพูดถึงแม้กระทั่ง waste management มีการพูดถึง food delivery ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับ การจัดการขยะพลาสติกโดยภาพรวมก่อนเลยตั้งแต่ตอนแรก จะมีช่วงที่เหมือนสั่งอาหาร Delivery อะค่ะ มาทานค่ะ แล้วก็จะมีพวกที่เป็น แพคเกจจิ้งถุงพลาสติก food container แล้วก็ช้อนพลาสติกอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเราใช้เวลาในการกดสั่ง แล้วก็ทานเนี่ยเป็นเวลาสั้นมาก แล้วก็มัดถุงแล้วก็ทิ้งเลย ทิ้งไปแบบเหมือนกับว่าบางทียังไม่เปื้อนเลยด้วยซ้ำแล้วก็ทิ้งไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมันเริ่มมาจากสิ่งรอบตัวของเรามากกว่าค่ะ
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ